สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Survive the Night กันนะครับ เป็นเกมแนว หลอนๆหน่อย ให้เรา วิธีเล่นคือให้เราเนี่ยแอบ ฆาตกร จนกว่าจะถึง6 โมงเช้านะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตี 1อยู่ แล้วเราจะ มีอุปกรณ์ของเราอยู่ อุปกรณ์ของเราก็จะเราสามารถซื้อได้ แต่อุปกรณ์ของผมเป็น เครื่องส่งสัญญาณที่กระเป๋าผมปิดอยู่ ถ้าเกิดเข้าใกล้ฆาตกรมันจะเด้งเป็น สี ถ้าเกิดสีเหลืองคืออยู่ ปานกลาง ถ้าเกิดสีเขียวคือห่าง ถ้าเกิดเป็นสีแดงคือใกล้ โอเค เอ้ย เราทะลุกล่องด้วยแอบอยู่ในกล่องดีกว่า เอ้ย ออกไปก่อน เฮ้ย เฮ้ย แอบ โอเค เราจะแอบอยู่ในกล่องนี้กัน ไม่หาไม่เจอหรอก มีระบบใหม่ด้วย hiding หาตัวไม่เจอแน่ เฮ้ย เข้าใกล้มาแล้วว่ะ เฮ้ย โอเค เราถูกเจอตัวแล้ว โอเค โอเค เฮ้ย เรายังรอดอยู่เรายังรอดอยู่ ฆาตกรยังไม่ห่างไกลกับเราเลยอะยังอยู่ใกล้ๆเรา เฮ้ยโอเค save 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 โอเค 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 น่ากลัว เกิดมี โอ้โหเขาอยู่ใกล้ๆเรา โอเค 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 อย่าเพิ่งมา โอ้ โอ้ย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  โอเค โอเค โอเคยังสีเหลืองอยู่ โอเคยังสีเหลืองอยู่ครับ แสดงว่ายังไม่ใกล้เข้ามา โอเค ออกมาดูข้างนอกหน่อยดีกว่า เฮ้ยมันอยู่ใกล้เราแล้วมันอยู่ใกล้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 แล้วมันมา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 แล้ว ลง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  โอเค โอเคเราก็ตายไปแล้ว เราก็รอให้เกมจบแล้วก็นั่งดู โอเค นี่คือฆาตกร น่ากลัว เฮ้ย เฮ้ย แอบอย่างเนียนอะ เฮ้ย คือแอบเนียนมากนี่ ยังไม่มีใครยังไม่มีใครยังหาไม่เจอยังหาไม่เจอ จังหวะนี้คุณเลย ค่อนข้างที่จะหาไม่ค่อยเจอเลย ถ้าคน อันนี้เขาก็ยังแอบอยู่ตอนนี้ เขามีพลังกุญแจอย่างนั้นหรือ ผมคิดว่าเดี๋ยวเราออก มาดูของซะหน่อย Master Key โอเค มาดูต่อ โอเค ฮ่าฮ่า ฮ่า เขาก็รอดไป Survivor Victory นะ ตายตาย ตาย ตาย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 สี่คนเหลือแค่ พยูนแมวน้ำหรือตัวอะไรก็ไม่รู้ น่าจะแมวน้ำ หรือพยูน ไม่ แมวน้ำ เหลือเป็นหน้าแมวน้ำกับ ใครนะ กับผู้หญิงใช่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยผู้หญิงที่เขาหน้าตาสวยเอฟเฟกต์เนี่ย มา รอรอบต่อไปกันเลย เกมนี้กราฟิกสวยมากเลย ไปพี่ ไปเที่ยวกัน ทั้งความหลอนอะไรเนี่ยเต็มเลย เฮ้ย ข้างในเป็นไงบ้างครับ ข้างในน่าจะใช้ได้นะครับ โอเคโอ้ย เสียงอะไรอะ น่ากลัวไปไปไป มาโหลดแมปภายใน14 13 12 11 10 9โอ้โห เสียงมีด 6 5 4 3 2 1 0 สตาร์ทรอบ มา มาแล้ว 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 Survival the Night ครั้งนี้เราได้มีประสบการณ์มาแล้ว
Baba Booey.
ฮะ อะไรนะ โอ้ย เดินไปเรื่อยๆ
Baba Booey.
ยังไม่มีอะไรครับ โอเค โอเค เมื่อกี้ขึ้นสีเหลืองหน่อยนึง โอเค โอเค โอเค
Baba Booey.
โอ้ย ตกใจหมดเลย ตะเกียงเพื่อนโคตร เราอยู่ในแบบนี้ครับ เราก็ไม่ค่อยห่างไกลจากบ้าน หน่อย โอ้ย
Baba Booey.
โอเค โอเค เราคิดว่าเราควรที่จะหา เริ่มอย่างนี้ เราได้ โอ้ หนีเลย หนีเลย เฮ้ย อย่ามา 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 สาธุ อย่ามา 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 ยังสีเหลืองอยู่ ยังสีเหลืองอยู่ เฮ้ย น่ากลัว น่ากลัว น่ากลัวมาก
Baba Booey.
เฮ้ย เฮ้ย สีเขียวแล้ว สีเขียวแล้ว โอ้ย โอเค สีเขียวแล้ว ออกไปผจญภัยต่อดีกว่า ไป ไม่เอาอะ ไม่อยากอยู่ชั้นสอง ชั้นนี้น่าจะดีที่สุด มีของให้ไหมคะ ไม่มีเลย แล้วก็ออกไปดูสักหน่อยดีกว่า ไป ไป โอเค มี exit ด้วย
Baba Booey.
บาบาบุย เฮ้ย แล้วเพื่อนหายไปไหนอะ หาเพื่อนไม่เจอ โอ้ย น่ากลัว อยู่คนเดียวมันเหงา เพื่อน โอ้ย เพื่อนอยู่ข้างบนกันเหรอ น่ากลัว ย่าเรารอดแล้ว เปิดไฟเลย รอดอย่างสงบสุข เอ้า ตายเลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ bye bye กับฉาก victory อันนี้เลย